สิบแปด ข้อคิดที่ได้จากหนังสือ วิธีเปลี่ยนความกลัวที่มีอยู่ในใจเพื่อรับมือกับปัญหาและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ข้อที่หนึ่ง จงกล้าที่จะเปลี่ยนทั้งที่ใจยังกลัว สอง ทุกครั้งที่ต้องเผชิญกับสิ่งแปลกใหม่ไม่คุ้นเคย ไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวที่กลัว สาม พูดกับตัวเองว่าไม่ว่าจะต้องเจออะไรในชีวิต ฉันจะจัดการมันได้แน่ๆ สี่ ถ้าเราจะเติบโต เราต้องพบความกลัวไปเรื่อยๆ ห้า หนทางเดียวที่จะขจัดความกลัว คือต้องออกไปเผชิญความจริงแล้วลงมือทำมัน หก การเป็นคนมีความรับผิดชอบ หมายถึงคุณจะไม่มีวันกล่าวโทษคนอื่น ว่าเป็นต้นเหตุของสิ่งที่คุณกำลังทำ เจ็ด พยายามคิดให้ออกว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต ตั้งเป้าหมายและทำให้เป็นจริงขึ้นมา แปด จงเลือกไปบนเส้นทางที่แม้จะยาก แต่มันจะทำให้คุณเติบโตขึ้นได้ เก้า เขียนลงไปในสมุดบันทึกว่าในแต่ละวันคุณเปลี่ยนเรื่องน่าผิดหวังให้กลายเป็นเรื่องเชิงบวกได้อย่างไร สิบ มองหาแง่มุมดีๆที่คุณคิดว่าเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายมาตลอด สิบเอ็ด ลองท้าทายตัวเองว่าภายในหนึ่งอาทิตย์นี้ให้ดำเนินชีวิตไปโดยไม่วิพากษ์วิจารณ์ใครเลย สิบสอง โลกนี้ไม่มีอะไรจริง เราเป็นคนสร้างความจริงขึ้นมา ดังนั้นจงพูดกับตัวเองว่า ฉันเป็นคนแข็งแกร่งและมีค่ายิ่ง สิบสาม อยากคิดบวกก็ต้องเติมพลังบวกเข้าไป เช่นการอ่านหนังสือคิดบวก สร้างแรงบันดาลใจและให้กำลังใจ สิบสี่ คู่ชีวิตที่ดีนั้นจะอยากให้คุณได้เจอกับสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ สิบห้า การลงมือคือกุญแจแห่งความสำเร็จ สิบหก หยุดป้อนความคิดลบลงไปในใจ ความคิดเชิงลบจะพรากพลังของคุณเป็นเหตุให้คุณกลัวขึ้นไปอีก สิบเจ็ด จงให้โดยไม่หวังที่จะได้คืน สิบแปด จงเป็นคนแบบเดียวกันกับคนที่คุณอยากให้มารายล้อมคุณ ขอบคุณครับ